อาร์ม พระเอกดังเพอร์เฟกทั้งหน้าขีดกลางหุ่น หลังต้นสังกัดจ่ายค่าเสริมหล่อจุกจุกห้าล้าน เป็นประเด็นที่ถูกแชร์ต่อจำนวนมากในทวิตเตอร์ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปจากรายการแชร์โลมา เอฟ เจ็ดสิบสี่ มีเอเขกรับเชิญเป็น นุ่น สุทธิภา และมุกวอนนิด โดยโพสต์ดังกล่าวได้พูดถึงประเด็นที่ ต้นสังกัดชื่อดังย่านอโศก อย่าง จี เอ็ม เอ็ม เอ เกโรมีจ่ายค่าทำหน้าให้เด็กในสังกัด นุ่น สุทธิภา ได้เผยในรายการว่าตัวเองหมดค่าทำหน้าไปทั้งหมด สอง ล้าน ส่วนของพระเอกหนุ่ม จอดเวอาหมดไปทั้งสิ้น ห้า ล้าน ซึ่งทางค่ายออกให้ทั้งหมด ต้นทวิตเผยว่านี่ถือเป็นความรู้ใหม่เลยก็ว่าได้ ทางต้นสังกัดให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยหล่อของนักแสดงในค่ายอย่างดี และทำออกมาดีมาก ของหนุ่มจอสมีแต่คนชื่นชม เพราะเพอร์เฟกทั้งหน้าทั้งหุ่นจริงๆ ส่วนของนุ่นเองก็สวย ทำออกมาแล้วตั้งทั้งคู่ และมองเรื่องของการเข้าคลินิกเสริมความงามเป็นเรื่องปกติเพราะถือเป็นการดูแลตัวเองให้ดีขึ้น งดดราม่านะจ๊ะ